สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนิชการผลเกตในรายการเดินหน้าประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคงจะทราบกันดีนะคะ ว่าประกันสังคมนั้นคือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตของผู้ประกันตนค่ะ ซึ่งผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลที่ดี และมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วย คลอดบุตร เสียชีวิต ทุพพลภาพ และเงินดูแลเมื่อชรารวมไปถึงการว่างงานค่ะ ซึ่งกองทุนประกันสังคมได้แบ่งผู้ประกันตนไว้ทั้งหมด สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง พนักงานเอกชนทั่วไปตามมาตรา สามสิบสาม ได้รับความคุ้มครอง เจ็ด กรณี สอง เคยเป็นพนักงานแต่ลาออกตามมาตรา สามสิบเก้า ได้รับความคุ้มครอง หก กรณี สาม อาชีพอิสระ แรงงานนอกระบบตามมาตรา สี่สิบ ได้รับความคุ้มครอง สาม หรือ สี่ กรณีค่ะ แม้ว่าผู้ประกันตนแต่ละประเภทจะได้รับความคุ้มครองด้วยสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกัน แต่มีหน้าที่ที่จะต้องส่งเงินกองทุนเหมือนๆกัน และในบางครั้งผู้ประกันตนอาจหลงลืมส่งเงินสมทบไปโดยไม่ตั้งใจ ทำให้สิทธิการคุ้มครองขาดลงค่ะ เพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางสังคม ตามยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ วันนี้ค่ะ ทางรัฐบาลและกระทรวงแรงงาน จึงออกกฎหมายเพื่อคืนสิทธิแก่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า รวมไปถึงการเพิ่มความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปทราบคำตอบพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียนถามก่อนเลยค่ะ ที่มาที่ไปของการแก้ไขพรบตามมาตรา สามสิบเก้า คืออะไรคะ
ก็เรียนนึกว่านโยบายรัฐบาลนะครับ ภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ ท่านได้วางกรอบยุทธศาสตร์ไว้ประเทศไทยต้องไปข้างหน้านะครับไปถือประเทศที่มีความมั่นคงยั่งยืนเนี่ยการสำคัญคือการที่
ค่ะ
ลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็สร้างความเป็นธรรม
ค่ะ
และให้ประชาชนได้ เข้าถึงสิทธิ์ของของรัฐอย่างเสมอภาคเท่าเทียมและมีการประกันประกันทางสังคมอย่างถ้วนๆนะนี่คือหลักการสำคัญนะครับเรามีแรงงานเรามีแรงงานที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมอยู่ที่ประมาณสิบสองล้านคนทำงานและเข้าสู่ระบบนี้นะครับมีการชำระเงิน ซึ่งในการชำระเงินก็มีแรงงานนะครับ และก็มีผู้ประกอบการและก็รัฐอุดหนุนเงินนะครับ ก็ได้สิทธิ์ไปนะครับและมีแรงงานนอกระบบอยู่ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสอง ล้านคน ยี่สิบสอง ล้านเนี่ยนะครับเข้าสู่ประกันสังคมเนี่ย สองจุดห้า ล้านคน
ค่ะ
ดูแล้วเรามีแรงงานที่เข้าสู่ประกันสังคมที่มีการคุ้มครองเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีกองทุนอยู่ล้านล้าน ซึ่งรัฐบาลก็ดูแลในการที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ ทุพพลภาพ คลอดบุตรนะครับ แล้วก็ชราภาพนะครับ นี่เป็นเป็นหลักประกัน ซึ่งถือว่าดีมากนะครับ แล้วตามก็รัฐบาลเห็นว่าผู้ประกันส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับตามมาตราสามสิบเก้าเนี่ยหมดสิทธิ์ไปนะครับ จากการที่ไม่ชำระเงินนะครับติดต่อกันสามเดือน เก้าสิบสองเดือนนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับในการได้รับสวัสดิการตรงนี้ครับ
ค่ะ
ก็ได้ออกกฎหมายเป็นพรบนะครับ ปีพศนี้นะหกหนึ่งเนี่ยคืนสิทธิ์ให้นะครับ ซึ่งมีจำนวนอยู่ประมาณเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นคนนะครับ
ตอนนี้มีเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นคนแล้ว
ใช่ครับเจ็ดแสนคน
ค่ะ
แล้วก็มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ปีนี้นะครับถึงปีหน้านะครับหนึ่งปีเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยได้สิทธิ์กลับคืนมาแต่ต้องดำเนินการเป็นขั้นตอนนะครับนะครับนี่คือหลักการสำคัญครับ
และในส่วนเรื่องของการจ่ายเงินสมทบนะคะช่องทางต่างๆ
คือในในขั้นตอนปฏิบัติตอนนี้ทางทางการประกันสังคมของกระทรวงแรงงานได้ประกาศรายชื่อนะครับ เจ็ดแสนยี่หมื่นคนเนี่ยได้มีการประกาศรายชื่อ ทางเว็บไซต์นะครับให้กับทางผู้ประกันตนทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำหนังสือแจ้งไปยัง ผู้ประกันตนทั้งหมดนะครับว่าเขามีสิทธิ์ ที่จะกลับมา ในการประกันตน นะครับนั่นก็ในช่วงนี้ก็ขอขอให้ผู้ประกันตนที่เป็นหมดสิทธิ์ไปที่ผ่านมานะครับให้ดูทางเว็บไซต์หรือหนังสือที่แจ้งไปนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ตรวจสอบว่า เป็นผู้ที่สามารถที่กลับมามาสู่สิทธิ์ได้เนี่ยก็ขอให้มารายงานตัวนะครับรายงานตัวเพื่อจะแจ้งประสงค์ว่าจะกลับมานะครับ
อืม
แล้วก็ชำระเงินได้นะครับ หลังจากที่อนุมัติให้ คืนสิทธิ์แล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการจ่ายเงินนะครับนะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้สิทธิ์นี้ก็ตั้งแต่เรื่องของการ
ค่ะ
ประมาณหกประเภทด้วยกัน ตั้งแต่ด้านของการ รักษาพยาบาลทุพพลภาพ นะครับเรื่องของการคลอดบุตรนะครับเรื่องการขนส่งคลอดบุตรนะครับและก็ตายก็จะได้เงินมาที่จะดูแลเหมือน
ค่ะ
หลักประกันภัยความมั่นคงของรัฐซึ่งซึ่ง ควบคุมและนี่เป็นสิ่งที่ที่ผมคิดว่า อยากให้เข้ามากลับคืนมานะครับการที่จะรายงานตัวก็ไปได้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ไปที่สำนักงานการขนส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในกรุงเทพแล้วก็ไปชำระเงินที่ธนาคารหกแห่ง นะครับรวมทั้งเราเปิดสาให้มีทั้ง ทางด้านของเอกชนคือเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะมีหมื่นกว่าแห่งบิ๊กซี
ค่ะ
อีกประมาณแปดร้อยแห่งนะครับเพื่อที่จะไป รายงานตัวนะครับแจ้งความประสงค์นะครับหรือถ้าสงสัยก็ไปถามหนึ่งห้าศูนย์หกได้นะครับ
อืม
ประกันสังคมได้เตรียมสถานพยาบาลให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขอคืนสิทธิ์ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ขอคืนสิทธิ์ ส่งเงินสมทบ สาม เดือน ภายใน สิบห้า เดือน ได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาล กรณีเลือกสถานพยาบาล ให้เลือกสถานพยาบาลในพื้นที่ จังหวัดรอยต่อ หรือสถานพยาบาลเดิม กรณีไม่เลือกสถานพยาบาล สำนักงานจัดสถานพยาบาลเดิมให้ ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถขอเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ภายใน เก้าสิบ วัน นับจากวันเริ่มสิทธิ์ และสถานพยาบาลเดิม จะต้องเป็นสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการประกันสังคมในปีปัจจุบัน โดยช่องทางการตรวจสอบผลการเลือกสถานพยาบาลมีดังนี้ เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช โทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ และเครื่องสมาร์ทคีออสของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ค้าขายธรรมดา ก็ตามที่ประกันสังคมส่งไปมาตราสามเก้าผมไม่ทราบแต่มีไอ้นี่มาผมก็โทรถามแค่นั้นเองเปลี่ยนบัญชีธนาคาร ที่ที่ที่ไม่ได้ส่งมันขาดไปอะนานแค่นั้นได้จะเป็นปีนะ ไม่รู้เลย นึกว่ามันนึกว่ามันยังส่งต่ออยู่นะก็ถือว่าดี เรื่องนี้ดีมาก จะให้ให้โอกาสไงคือว่าให้โอกาสที่เรา สละสิทธิ์ไปแล้วหมดสิทธิ์ไปแล้วไงกลับมาให้ให้มีประกันสังคมเหมือนเดิม
เพราะพี่ออกจากงานย้ายงานก็เลยว่าไม่ได้ส่งต่อเนื่องก็เลยขาดแต่ว่าพี่ขาดไปเก้าเดือนเขาเลยไอ้นี่เขาก็มีใบแจ้งมา พี่ก็รับทราบอยู่พี่อ่ะส่งไปเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วนะพี่ก็เสียดายอืแล้วพี่ก็เลยว่ามันมันไม่น่าทิ้งอ่ะก็เลยต้องกลับมาเพราะเสียดาย <laughs> เสียดายสิทธิ์ก็ดีใจเพราะว่าพี่ไม่สบายอยู่รักษาตัวอยู่ก็มันก็ดีหลายอย่างนะคะกับตัวเรา ลูกเราอืมแล้วเวลาเราชราไปเราก็มีเบี้ยยังชีพ
ครับในเรื่องของคนที่สงสัยว่าตัวเอง มีสิทธิ์หรือไม่เนี่ยนะครับง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานสังคมนะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับชื่อของผู้มีสิทธิ์ที่จะกลับเข้าระบบทุกคนมีครบถ้วนนะครับทุกคนถ้า หากไม่พบชื่อแล้วยังคิดว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์กลับมาแน่นอนเนี่ยนะครับมาที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดแห่งมาติดต่อบัตรประชาชนใบเดียวก็จะตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับว่าได้สิทธิ์หรือไม่ได้สิทธิ์ทีนี้ถ้าหากตรวจสอบเจอแล้วว่ามีสิทธิ์สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเดินไปจ่ายเงินสมทบ สี่ ร้อยสามสิบสอง บาท ก็ง่ายเช่นเดียวกันครับ บัตรประชาชนใบเดียวนี่แหละครับ ก็มาที่สำนักงานก็ได้ถ้าสะดวก หรือไปที่ธนาคารก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งไปเซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านนะครับ ไม่กี่นาทีก็เสร็จนะครับ ยกเว้นคนที่มีข้อสงสัยแล้วต้องไปตรวจสอบเอกสาร ถ้าอย่างนี้กฎหมายเนี่ยก็กำหนดให้สังคมดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วันนะครับ แต่ทุกๆคนครับก็ประมาณ ห้า นาทีไม่เกิน สิบ นาทีก็เรียบร้อยครับ เมื่อจ่ายเงินสมทบแล้วก็จะเกิดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของกฎหมายนะครับ เช่นจ่ายเดือนหนึ่งก็เกิดสิทธิ์เรื่องของเสียชีวิตนะครับ จ่าย สาม เดือนก็เกิดสิทธิ์เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยหรือทุพพลภาพนะครับ จ่ายครบ ห้า เดือนก็ครบเรื่องคลอด อย่างนี้เป็นต้น ส่วนเงินที่ท่านเคยจ่ายไว้กับสำนักงานสังคม จะสะสมมากี่เดือนกี่ปี เราเอากลับมานับให้หมดทุกๆคนนะครับ แล้วก็รวมทั้งของที่ท่านส่งใหม่ด้วย
ค่ะต่อไปเป็นเรื่องของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ค่ะ
มาตรา สี่สิบ นี้เป็นเป็นในอีกประเภทหนึ่งซึ่งพูดถึงว่าเป้าหมายซึ่งเป็น แรงงานที่อิสระนะครับ ที่ทำงานอิสระไม่ได้มีนายจ้างเลยจะเป็นด้านแม่ค้า พ่อค้า นะครับหรือเป็นวินจักรยานยนต์แท็กซี่ หรือเกษตรกรนะครับ เอ่ออยากจะมีการคุ้มครองก็ให้เข้าสู่ มาสู่สิ่งนี้ได้นะครับ
แล้วปัจจุบันค่ะสมาชิกของผู้ประกันตนจำนวนเท่าไหร่คะ
ตามมาตรา สี่สิบ เนี่ยเป็นแรงงานที่นอกระบบมีอยู่ที่วันยี่สิบสองล้านนะครับแต่เข้าประกันตนเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ล้าน ซึ่งเราเป้าหมายเราจะให้ ขยับเป็นสักอีกสักห้าล้านนะครับนี่ไปผมว่าพี่น้องที่เป็นแรงงานยังอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าไปแล้วเสียที่ดีรัฐได้นะครับเราเหมือนเรานี่มีแบบมันฐานที่มั่นที่ที่แข็งแรง มีหลังคามีบ้านนะครับ เจ็บป่วยเนี่ยคือ กองทุนนี้ก็จะดูแลทั้งหมดเลยนะครับเพียงว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียว นะครับไปที่ไหนก็ตามเนี่ย ประการแรกอาจจะแจ้งว่าโรงพยาบาลไหนนะครับเป็นโรงพยาบาลที่ท่านท่านอยู่ท่านท่านใช้บริการเป็นรัฐเอกชนก็ได้นะแต่ถ้าเหตุฉุกเฉินนี่ท่านสามารถได้ใช้ทั่วประเทศเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถที่จะใช้บริการของกองทุนได้นะครับ
ก็เรียกว่าสะดวกและรวดเร็วนะคะสามารถใช้บัตรประชาชนได้แค่ใบเดียวเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วช่องทางการจ่ายเงินสมทบในครั้ง
เหมือนกันครับก็ไปไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับหกแห่งทั่วประเทศนะครับมันจะเป็นกรุงศรีธนาคารกรุงเทพนะครับทหารไทยไทยพาณิชย์นะครับ อีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมีหมื่นกว่าแห่งแล้วก็บิ๊กซีแปดร้อยนะครับหรือถ้าสงสัยก็ไปถามหนึ่งห้าศูนย์หกนะครับเพื่อสอบถามถึงรายละเอียดของมาตราสี่สิบได้นะครับก็ชำระเดือนหนึ่งประมาณสามร้อยบาทเองก็รับ คุ้มครองถึงห้าประเภทด้วยกัน นะครับตั้งแต่เรื่องของไปโรงพยาบาล นะครับเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของทุพพลภาพตายนะครับแล้วก็ส่งข้อบุตรนี่ก็จะก็ได้จะได้อย่างอย่างจากดีทีเดียวก็อยากให้พี่น้องซึ่งเป็นแรงงานต่างๆเข้ามาสู่ของการ ประกันตนนะครับแล้วก็มีเงินออมด้วยนะครับอันนี้ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์รัฐบาลเห็นว่าประโยชน์ก็อยากให้ทางประชาชนที่เป็น แรงงานอิสระเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อได้รับการคุ้มครองจากรัฐนะครับ
ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่มาให้ความรู้และข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับครับ
สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่น พ่อค้า แม่ค้า แม่บ้าน รับจ้าง ที่ต้องการมีหลักประกันในชีวิต สามารถเข้ามาอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีให้ทั้งหมด สาม ทางเลือก ได้แก่ ทางเลือกที่ หนึ่ง ผู้ประกันตนจ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน รับสิทธิประโยชน์ สาม กรณี ทางเลือกที่ สอง ผู้ประกันตนจ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน รับสิทธิประโยชน์ สี่ กรณีทางเลือกที่ สาม ผู้ประกันตนจ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน รับสิทธิประโยชน์ ห้า กรณี โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และสำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
วันนี้มายื่นประกันให้หลานนะหลานอายุครบสิบห้าปีแล้วครับทางทางรัฐบาลทางประกันสังคมนี่ได้เปิดทางเลือกที่สามอะทางเลือกที่สามนี่สามร้อยบาทต่อเดือนถ้านอนโรงพยาบาลเราจะได้ค่าตอบแทน คืนละสองร้อยบาทแต่ไม่หักไม่หักเงินที่เราออมไว้ฮะเงินเราอยู่เงินเราจะอยู่ครบถ้ามีเกิดการเสียชีวิตเราจะได้ค่าค่าค่าตอบแทน สี่หมื่น บาทครับและอันนี้เป็นเงินออมระยะยาวครับตอนนี้เราอยากได้ว่าอายุหกสิบอัพแล้วนะหกสิบอัพอัพแล้วถึงถึงเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบห้านั้นอยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยเปิดตอนนี้ถ้าหกสิบมาผู้สูงอายุต้องการทำเยอะ
คุณผู้ชมคะสมัครง่ายเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวค่ะที่สำคัญไม่มีการตรวจสุขภาพด้วยนะคะค่าเบี้ยเลี้ยงก็ถูกและไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่สิทธิในการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลาค่ะถึงเวลาจะเคลมก็ง่ายและรวดเร็วนะคะทั้งหมดนี้ค่ะคือความมั่นคงที่ทางรัฐบาลได้มอบให้กับประชาชนค่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเดินหน้าประเทศไทยดิฉันนิชการผลเกตต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ